ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานนะครับ การดูแลเครื่องนะครับของDQ 260นะครับ C นะครับรุ่นโมเดลใหม่นะครับ ที่เป็นภาษาไทยนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เมื่อลูกค้าได้รับเครื่องนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องดูก่อนเราจะตั้งค่าการใช้งานนะครับ พวกนี้นะครับ บางที่จะส่งไปนะครับหากเป็น Shopee นะครับ อาจจะมีการขนส่งที่กลับหัวเครื่องบาซีลจะหลุดออกอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้านะครับ ยกบาซีลดูตรงนี้นะครับ จะมีรู2รูนะครับ แล้วตัวนี้จะมีแกนเสานะครับ ให้นำสายไฟออกมาอย่างนี้นะครับห้ามทับนะครับ แล้วก็สวมลงแกนเสาเข้าไปนะครับ แบบนี้ให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ถึงจะเป็นการพร้อมใช้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเสียบปลั๊กนะครับ เปิดสวิตช์ด้านหลังได้เลยนะครับ ทีนี้การตั้งค่าครับ การตั้งค่าของเรานะครับ มันจะมีอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ มุมบนสุดนะครับ มุมบนสุดนะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตั้งค่านะครับ พอเรากดตั้งค่าหนึ่งครั้งไฟที่โชว์คือปุ่มแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตั้งค่าการดูดนะครับ ค่าการดูดตัวนี้ นะครับ จะไม่มีค่า standard ตายตัวนะครับ แต่ค่าที่ผมแจ้งได้ให้ลูกค้าลองใช้นะครับ ก็คือประมาณ 15 วินะครับ หากมันแน่นไปให้เราลดลงนะครับ หากมันไม่แน่นให้เราเพิ่มขึ้นนะครับ หรือท่านใดต้องการใช้แบบ เป็นซีลอย่างเดียวนะครับ แบบไม่ดูดนะครับ ก็ให้เริ่มต้นใช้ที่ 4 วิ 3-4 วินะครับ ต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับจากนั้นนะครับตอนนี้ผมเซตค่าการดูดนะครับ เป็นที่ 15 วินะครับ โดยกดเพิ่มกดลดนะครับ ที่ปุ่มนี้ได้นะครับเนี่ยครับ ด้านข้าง 2 ตัวนี้นะครับ มีเพิ่มมีลดนะครับ จากนั้นนะครับกดตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งครับ จะเป็นตั้งค่าการซีลครับ ค่า sealing นะครับ ให้เริ่มใช้ที่ 1.2 ถึง 1.3 นะครับ หากเป็นถุงไนลอนอย่างนี้นะครับ หากลูกค้าใช้เป็นถุงร้อนถุงแกงนะครับ ให้ลูกค้าใช้ที่ 1.0 นะครับ ถัดมานะครับ ถ้าเรากดแบบต่อเนื่อง ค่าที่ 3 ก็คือ cooling นะครับ เรายังกดปุ่มเดิมที่ตั้งค่านะครับ ค่า cooling นะครับ ถ้าเป็นถุงไนลอนแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ค่า 3.0 หรือ 3.5 ได้นะครับ เป็นถุงจีบแพ็คข้าว ให้เราใช้ 5.0 นะครับ หรือเป็นถุงร้อนถุงแกง พวกถุงแก้วให้ใช้ 5.0 นะครับผมโดย นะครับ กดมาที่ค่า cooling แล้วก็กดเพิ่มนะครับ กดลดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมตั้งค่า 3.5 จากนั้นนะครับ เรารอให้โปรแกรมหายไปนะครับ เราจะเริ่มใช้งานครับโดยการบรรจุสินค้านะครับในวิดีโอนี้ผมจะใช้เป็น ผ้านะครับรุ่นนี้นะครับไม่ใช่ออโต้นะครับแล้วก็มี1โปรแกรม ค่าที่หายไปก็คือค่าที่บันทึกแล้วนะครับ ทีเนี้ยค่าตัวเนี้ยไม่สามารถเอาไปใช้กับงานทุกอย่างได้นะครับเราต้องไปหาค่าเหมาะสมเอาเองนะครับตัวนี้ผมให้เป็น guideline ไว้เฉยนะครับว่าการตั้งค่าประมาณนี้นะครับ หากเราตั้งแล้วนะครับ อะไรที่ มันไม่เหมาะสมเราก็สามารถปรับเพิ่มลดได้ตามหน้างานของเราหรือตามชนิดถุงของเรานะครับการใช้งานจะเป็นอย่างนี้นะครับวางปากถุงเกยขึ้นมานะครับ จากนั้นให้วางที่ทับถุงลงไปแบบนี้เพื่อกดถุงนะครับ ดูตรงนี้นะครับอย่าให้ถุงยับนะครับรีดให้เรียบนะครับจากนั้นนะครับรุ่นนี้ จะเป็นรุ่นแมนนวลนะครับกึ่งแมนนวลนะครับ ให้เราออกแรงกดฝานะครับให้ลูกยางตรงนี้ซับขอบอ่างให้สนิทนะครับ ปุ๊บเรามากดเริ่มทำงานปุ่มข้างล่างนี่นะครับ จากนั้นนะครับเครื่องจะดูดฝาจะเปิดไม่ออกเราสามารถปล่อยมือได้เลยครับ เครื่องก็จะรันตามเวลาที่เรากำหนดหรือที่เราเซตเข้าไปนะครับจากนั้นเราแค่รอนะครับให้เขาปล่อยลมออกมา ฝาจะเปิดได้ก็เป็นงานเสร็จกระบวนการทำงานครับ ถุงมันจะพองไปก่อนนะครับแล้วก็จะไล่อากาศทีหลังนะครับเนี่ยคือเสร็จแล้วถ้าเขาปล่อยลมนะครับนี่นะครับรอยซีลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ผ้าก็จะจับตัวเป็นก้อนนะครับไม่มีอากาศนะครับ จากนั้นนะครับ หลังเราเลิกใช้งานแล้วก็ปิดฝาปิดสวิตช์ปกติครับ ทีนี้นะครับเครื่องตัวนี้เราต้องดูแลอะไรบ้างหลังจากนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับระบบซีลถ้าเราใช้อยู่ดีๆแล้วซีลไม่ติดตามค่าที่เราตั้งสันนิษฐานก่อนเลยว่าลวดขาดนะครับลวดขาดผ้าเทปขาดพวกนี้เทปขาดเราต้องเปลี่ยนเทปนะเทปคือสีน้ำตาลตัวนี้ถ้าซีลไม่ติดก็คือลอกผ้าเทปออกจะเป็นลวดอยู่ข้างล่างนะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งอย่างก็คือน้ำมันปั๊มนะครับน้ำมันปั๊มเนี่ยเราต้องดูแลประจำนะครับถ้าเราอยากให้เครื่องนะครับมีอายุการใช้งานที่นานนะครับ ตัวนี้นะครับ โดยไขฝาหลังที่น็อตปุ่มนี้นะครับ น็อตหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมเบอร์ 4นะครับ ไขนะครับ กรณีนี้ผมจะ สมมุตินะครับอาการให้ดูนะครับว่ามันจะเกิดยังไงบ้างนะครับกรณีที่เราจะต้องเปลี่ยนน้ำมันนะครับ ให้เรามาสังเกตน้ำมันครับทีนี้นะครับ ให้เรามาสังเกตน้ำมันนะครับ เบื้องต้นนะครับให้ดูน้ำมันก่อน น้ำมันที่เราจะเติมไปก็คือแม็กอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือแม็กนะครับ จากนั้นนะครับ เวลาที่เราใช้งานไปถ้ากลุ่มลูกค้าที่ใช้กับของที่มีน้ำนะครับหรือมีความเย็นนะครับตัวเนี้ยอาจจะมีน้ำกับน้ำมันปนกันอยู่นะครับเวลาสังเกตให้เราสังเกตก่อนเดินเครื่องทุกครั้งนะครับ สังเกตก่อนเดินเครื่องทุกครั้งถ้าเป็นแยกชั้นก็คือน้ำปนน้ำมันให้เราเปลี่ยนถ่ายทันทีนะครับเปลี่ยนถ่ายทันทีโดยไขตัวนี้เอาน้ำมันออกให้หมดครับแล้วเติมกลับที่รูนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็เอาให้มันเกยโต๊ะออกมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะไขน้ำมันออกให้หมดนะครับ โดยใช้หกเหลี่ยมตัวเดิมนะครับ ไขนะครับแล้วก็เอาถาดหรือเอาถุงนะครับมารองข้างล่างนะครับ หมุนซ้ายนะครับทวนเข็มนะครับ เดี๋ยวน็อตธรรมดาทั่วไปครับ นะครับการเปลี่ยนถ่ายหากน้ำมันดำหรือแปรสภาพนะครับให้เราเปลี่ยน ออกให้หมดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเราอยากให้เครื่องมีอายุการใช้งานที่นานนะครับ หากปั๊มมีน้ำมันปนเราฝืนใช้นะครับใบพัดเป็นสนิมแรงดูดจะหายนะครับ จุกแดงด้านบนนะครับเปิดเพื่อเติมนะครับหรือเปิดเพื่อให้น้ำมันไหลออกได้ดีนั่นเองนะครับ ตัวนี้หมั่นสังเกตทุกเดือนนะครับจะดีที่สุดนะครับ ใช้งานทุกวันดูทุกเดือนนะครับใช้บ้างไม่ใช้บ้าง2เดือนดู1ครั้งนะครับ กรณีเปลี่ยนสีจากใสนะครับมีความดำเปลี่ยนทันทีนะครับกรณีน้ำมันแยกชั้นเปลี่ยนทันทีครับ อันนี้น้ำมันผมใสอยู่นะครับแต่ผมทำให้ดูว่าหลักการเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมจะปิดเลย น้ำมันอาจจะยังออกไม่หมดนะครับ เช็ดทำความสะอาดออกให้หมดนะครับน้ำมันที่มันหกอยู่นะครับไม่งั้นเราจะมองว่า เดี๋ยวน้ำมันหยดที่หลังครับจะบอกว่าปั๊มรั่วนะครับต้องเช็ดน้ำมันออกให้หมดนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเติมกลับเข้าไปนะครับ ไม่ต้องถึงแม็กก็ได้นะครับหรือถึงแม็กก็ได้นะครับแต่ปริมาณที่ พอเหมาะพอควรก็อยู่ กึ่งหนึ่งนะครับของลูกแก้วนะครับตัวนี้นะครับกึ่งหนึ่งนะครับหรือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ไม่ต้องถึงแม็กก็ได้นะครับ แต่ห้ามเติมเต็มนะครับ ถ้าเติมเต็มต้องเอาออกนะครับ เพราะถ้าเราเติมเต็มนะครับ ปั๊มจะมีไอความร้อนออกมานะครับ เป็นควันสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมองว่าปั๊มมีปัญหานะครับ ค่อยๆเติมนะครับ ถ้าน้ำมันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ปริมาณน้ำมันที่ผมเติมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเราดูนะครับ ใต้คำว่าแม็กอยู่นิดนึงนะครับ จะเติมประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็อันนี้คือการเช็คตรวจสอบพวกน้ำมันนะครับ จากนั้นเราก็ปิดนะครับ ปิดฝา ใช้งานเครื่องได้ปกติครับ ส่วนอื่นๆอยู่ในประกันนะครับ1 ปีมีปัญหาแจ้งมาได้เลยหม้อแปลงนะครับ โซลินอยด์บอก control ครับ อะไรมีปัญหาก็แจ้งเข้ามาครับ มีอะไรเคลมให้ครับผม แล้วครับปิดฝาเครื่องปกติครับ กรณีเราไขน็อตเราอย่างที่ผมไขนะครับ ก็ดึงที่ใต้ฝาตรงนี้คว่ำหน้าเครื่องไปได้เลยนะครับ หากไขน็อตแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ